สบายดีทุกคน FC ทุกคน มื้อนี้น้อยกะสิพามาเบิ่งอาหารเที่ยง มื้อนี้สิกินหยังดีเนาะ มาตัดสินใจให้แน่ มีปลาแห้ง ปลาทูน่า มีซี้นแห้ง อันนี้ลิ้นเนาะ ซี้นแห้งลิ้น เอาลิ้นมันตากแห้งเนาะ ลิ้นงัว ลิ้นงัว ตัวนี้หม่ำมีสามท่อน <coughs> หม่ำเนาะ มีสามท่อน น้อยคิดว่าสิปิ้งสิกินโตใดดีพี่น้อง FC ตัดสินใจซอยแน่ อันนี้ก็ยาก หม่ำนี้ก็ยาก ปลาทูนี้ก็ยาก ปลาแห้งนี้ก็ยากทอดเนาะ ทอด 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 กำลังกรอบๆ แดงๆ เด้อ ยังบ่ได้ทอดเด้อ ยังดิบอยู่เด้อ อันนี้มันยังดิบอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ทอด ตัวนี้ปลาทูก็ยังบ่ทันได้นึ่ง อันนี้หม่ำก็ยังบ่ทันได้ปิ้ง ตัวนี้ลิ้นเนาะ ลิ้นก็ยังบ่ได้ทอด หมากถั่วเก็บมาแต่สวน กับแตงยังใหม่ๆ อยู่เด้อ ยังใหม่ๆ อยู่เด้อ ยังมีหนวดค้างคาวของเพิ่นอยู่เด้อ สิกินตัวใดดีพี่น้อง ว่าสิตำหมากถั่ว หรือว่าสิตำแตง ผู้เดียวก็ยังอุกอั่งในด้านการกิน จักสิกินหยัง มันมีแต่แนวยาก ทอดอันนี้ตำถั่วก็อาจแซ่บ ปิ้งปลาทูน่า ตำแตงก็ผัดแซ่บ ทอดหม่ำตำถั่วก็ยิ่งแซ่บเข้าไปพี่น้อง ผัดมาทอดลิ้น ตำถั่วก็ผัดแห้งคัก บาดนี้เนาะ สิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด มาเบิ่งซอยแน่พี่น้อง สิเฮ็ดแนวใดกินเนาะ ตัดสินใจยังบ่ได้ เฮ็ดแนวใดเนาะ มา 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 เป็นที่ปรึกษาให้แน่ จั่งแม่นซาดแม่นเส้น คนเดียวกินก็จั่งแม่นมันยาก จั่งแม่นมันซา พี่น้องป้องปาย มาเบิ่งนำข่อยแน่ มาเบิ่งนำข่อย ข่อยสิกินหยังวะ ข่อยสิตัดสินใจอันใดดี อันใดก็ยาก มื้อนี้ว่าสิกินแนวแห้งๆ บ่ให้มันมีน้ำ สิกินตัวใดดี สิปะตัวนี้ผัดเสียดายตัวนี้ สิปะตัวนี้ผัดเสียดายตัวดำ สิปะตัวนี้ผัดเสียดายตัวเขียว เฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง ปะน้องผัดเสียดายเอื้อย ปะน้องผัดเสียดายอ้าย โอ้ย สมาหลายใจแท้เดเนาะ เอ้า สรุปแล้วสิกินอันใดดี บอกแหน่พี่น้อง บอกแหน่ มากดเลิฟให้แหน่เด้อ เป็นที่ปรึกษาให้แหน่ว่ามื้อนี้น้อยสิกินหยัง น้อยสิกินหยังพี่น้อง กินเบิดนี้เลยซั่นละวะ สามมื้อสี่มื้อกินก็บ่หมด สุดท้ายแล้วสิเฮ็ดหยังกิน และจะมาตัดสินใจใหม่เนาะพี่น้องเนาะ และจะมาลมกันใหม่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย จบไว้นี่ก่อน <laughs> จบไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องป้องปาย คลิปหน้าเฮาจะมาลมปรึกษากันใหม่ว่าน้อยสิตัดสินใจกินตัวใดดีแท้ สรุปแล้วสุดท้ายก็บ่ได้กินหยัง เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันซื่อๆเนาะ สุดท้ายก็สิบ่กิน สิอดไว้เนาะ ท้ายสุดนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อย TK แหน่เด้อ บ๊ายบาย เลิฟๆจ้า FC ทุกคนที่น่าฮัก